วูดี้คุณต้องสร้างปาฏิหาริย์แล้วล่ะ เอานอนสเอาม็อบแบก
ชัยชนะ
ไม่ได้เจอกันนานแต่พี่ชายยังแบกผมอยู่ โอเค Optus Go Inter ไป collab กับอนิเมะชื่อดังจากญี่ปุ่นครับ Spy X Family เขาทำแว่นออกมา สอง รุ่นด้วยกันก็คือแว่นแก้มชมพูว่าคูว่าคูกับแว่นรุ่น Spy Game ที่พี่อีซอสใส่อยู่ณตอนนี้ รุ่นนี้เนี่ยคือ ดี เอ็น เอ ที่แท้จริงของ Spy X Family เลยครับ ตัว detail ตรงกล่องแว่น detail ตรงแว่นถือว่าจัดเต็มสำหรับแฟนอาเนียแถมตัวแว่นเนี่ยยังมีกิมมิคด้วยนะครับ ถ้าสั่งซื้อแว่นมาเนี่ยเขาจะแถมการ์ดภารกิจลับให้กับเราด้วยครับ ซึ่งจะเป็นภารกิจที่มองเห็นตอนที่ใส่แว่น Spy Game อันนี้เท่านั้น ส่วนในเรื่องของวัสดุของแว่นเนี่ยก็ดีมากๆครับ เป็นวัสดุเดียวกันกับแว่นกันแดดแบรนด์เนมหลักหมื่น ตัวเลนส์ของแว่นก็สามารถกันรังแสง ยู วี ได้จริงๆนะครับ เอาไปใส่ในชีวิตประจำวันได้เลย แฟนคลับอาเนียเนี่ยควรจะมีทั้งสองรุ่นนะครับ ทั้งรุ่นวะขูวะขูแล้วก็รุ่น Spy Game แต่ว่าถ้าใครอยากจะสะสมจริงๆ ผมก็แนะนำเป็นรุ่น Spy Game อันนี้นะ ดูจาก detail ทุกสิ่งทุกอย่างที่ทาง Optus เขาใส่มาเนี่ยก็เห็นเลยครับว่าเขาตั้งใจทำจริงๆ ควรค่าแก่การสะสมมากๆนะครับ แล้วก็แน่นอนว่ารุ่นนี้ผลิตมาในจำนวนจำกัดนะ ถ้าใครไม่อยากพลาดก็ต้องรีบไปจับไปจองกันได้แล้วนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ ถ้าคุณจะซื้อแว่น Optus คุณสามารถใส่โค้ด Ozzy ได้เพื่อรับส่วนลด หนึ่งร้อย บาทแถมยังมีโปรโมชั่นแจกของแถมอีกมากมายนะครับ ก็สามารถทักไปได้เลยที่แฟนเพจ Facebook ของทาง Optus
The Hunt Shop บริการเติมเกมมือถือ เติมได้ทุกเกม พร้อมโปรโมชั่นส่วนลดพิเศษ skin ใหม่ แพ็คใหม่ เกมใหม่ One Stop Service มีแอดมินคอยให้บริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สอบถามเพิ่มเติมได้ที่ Line at The Hunt Shop อย่าลืมมาใช้บริการนะครับ
โอเคปะถึงเวลาแล้วเล่นเลย เล่นเลยครับเล่นเลยครับ deck แรกก็คือ Bounce Move Hercules ดีดีดีมากนะครับ deck ที่มันปวดหัวเยอะๆเนี่ยเอามาออกตอนต้น stream ดีที่สุด เพราะว่าถ้าไปสุ่มได้ deck ปวดหัวตอนท้าย stream คือจะไม่เหลือแรงแล้วนะครับ ไม่เหลือแรงเล่น Move Bounce สู้ยากครับ ผมเอาเมลมา ยี่สิบ เมลกดไลค์ให้เมลละ ยี่สิบสอง ที ดีใจมากเลย ดีใจมากเลยขอบคุณนะครับ คือผมโดนหมอบ ผมโดนหมอบ อ้าวเชื่อเล่นผิดเหรอ <laughs> เล่นผิด ผมจำอรัญญากับไอรอนฟิตสลับกัน โอเคครับเบอร์ เบอร์ว่ารักแถบ แบบว่ารักเธอ หลอน รอสละอ่อนสมแล้วครับที่ตื่นตีสามเฮ้ยวันนี้ผมนอนน้อย ผมตื่นตั้งแต่ตีสาม ให้อภัยผมด้วย ให้อภัยข้าด้วย แฮมเมอร์ซี่ แก้ตัวอีกทีดิออซซี่ขยับไปทางซ้ายนะขยับไปทางซ้ายซ้ายนะออส ซ้าย ไม่ชอบเลยอ่ะไม่ชอบถามปฏิบัติการเลย โอเค อันนี้ไปทางขวานะไปทางขวา สนใจปริศนาด้วยไหมเนี่ย อ๋อรับผิดชอบด้วยครับผมตบกับราชาองค์แรกที่เป็นนักมวยปั้มจนจอยพังไปแล้วอันหนึ่งตัวไหนครับตัวที่มันเชิดสิงโตเหรออ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ ไอ้บอสในภาคหลักใช่ไหมสู้ๆนะครับสู้ๆครับใกล้จบแล้วเอ่อแป๊บนึงนะ ปั๊บปั๊บ ขวาอ่านี่เล่นถูกแล้ว ถูกต้องแล้วสิ ถูกจริงวะกู ปูไดไปดูผมว่าคนที่ ผมว่าที่คนกดไลค์น้อยเพราะเขาไม่อยากให้มันอยู่ในแอคเขาหรือเปล่าแบบเวลา มาสองแอคแล้วเราจะรู้ว่ากดไลค์อะไรบ้าง ไม่เกี่ยวหรอกมั้ง
นี่คือคำพิพากษา
ไม่เกี่ยวหรอกเวลาขอให้คนกดคนก็กดแหละส่วนมากคนลืมนะครับ
ของข้า
ฉันคือ ไอรอนแมน
ทางฉีไม่มีจริง
การบัลลังก์
ทางฉีไม่มีจริงมันทำอะไรเราไม่ได้ ทางฉีไม่มีจริงมันทำอะไรเราไม่ได้ แต่ Shadow King มีจริงเอ้ยแต่ยังชนะอยู่เว้ยวู้
ชัยชนะ
เนี่ยโชคดีเนี่ยที่ผมสนใจปริศนา ตามหน้าอย่างแบก ขออนุญาตสนใจปริศนา Raptor เราต้องหวังพึ่งต้องหวังพึ่ง Dagger กับ Vulture เพราะว่า Human Torch เราพึ่งไม่ได้แน่นอนนะครับโดน Shadow King แบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ขอพื้นที่แซ่บๆโอเค เอาไงดีเรา ไปก้อนหินเข้าขวาไป Cerebro Cerebro ปั๊บ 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 มือเต็มมาเลย รู้สึกไม่โอเคเลยอ่ะ ไม่โอเคกับสิ่ง ยา ไอ้ยา ไอ้ยา I'm not okay. นิ่งไว้ก่อน นิ่งไว้ก่อน ไม่โดนแน่นอน อยู่ตรงกลางเนี่ยไม่โดนแน่นอน เพราะฉะนั้นเราจะนิ่งไว้ก่อน
ฉันคือ
โอเคทุก คน
Iron Man
พี่วอลเจอร์ พี่หลบเลี่ยงภัยอันตรายได้หรือไม่ พี่หลบเลี่ยงภัยอันตรายได้หรือไม่ เที่ยวไปทางไหนดีวะเนี่ย ซ้ายอ่ะ ซ้ายคือเลนที่เขาจะไม่เล่นแน่ๆ คือหมายถึงซ้ายเนี่ยเขาเขาไม่ชางฉีเขาไม่ชาโดว์คิงแน่นอน เพราะว่ามันจะอุด เอ้ย เพราะเพราะว่าเฮอร์คิวลิสไม่มีทางจบซ้าย แล้วถ้าเขามีชางฉีแล้วชาโดว์คิงอ่ะเขาก็เล่นเลนระบายได้ ไม่ใช่ อ้าวเฮียกำลังคิดกำลังอ่าน
ชัยชนะ
ฮ่าฮ่าสงสัยไม่มี ไม่มีอะไรทั้งสิ้น เกมไหนเราได้เปรียบเราก็ต้อง snap โอเค ทาแนกนี้ก็เหมาะกับเรานะครับ เด็กเราสามารถรับความผันผวนของทาแนกได้ ส่วนเด็กเขาไม่ได้ ไม่ได้ครับ ขอย้ำ Reverse Sweep อ้าว แต่ทาแนกไปแล้ว ทาแนกไปแล้วไม่เป็นไร มาเป็นทาโก้ปูนปูน ก็ได้อยู่ ไปไหนนะ ไอรอนฟิต ไปทางซ้ายเนาะ โอเค ไปทางซ้ายจำได้จำได้ Comeback is real จะว่าไปสัปดาห์สุดท้าย สัปดาห์หน้าสัปดาห์สุดท้ายของซีซั่นแล้วนี่หว่า ผมยังไม่ได้เก็บอันนี้เลย ยังไม่ได้เก็บ เอ่อ มันชื่ออะไรนะ ตั๋ว Conquest เออ ตั๋ว Infinity ยังไม่ได้เล่นเลย ต้องไปฟาร์มบ้างซะแล้ว โอเค ทางซ้ายปลอดภัย ทุกคนผมขอย้ำ ทางซ้ายปลอดภัยหายห่วง แต่เราจะยังไม่เล่น เราจะเล่นอย่างนี้ก่อน Anti-Venom สัปดาห์หน้า ก็สัปดาห์หน้าสัปดาห์สุดท้ายแล้วไง สัปดาห์สุดท้ายของซีซั่น
ฉันคือ Iron Man
อ่ะอ่า turn ที่แล้วกูเล่นอะไรไปวะ turn ที่แล้วผมได้เล่น Iron Fist ไปปะไม่ได้เล่นเนาะ ปั๊บ ไปทางไหนไปทางซ้ายโอเค ปั๊บปั๊บเรียบร้อยเรียบร้อยปะวะกูหรือว่าไม่ดีวะ ไม่ดีไม่ดีผมผมไม่ควรเล่นพี่เฮอเนาะผมอยากให้เฮอร์คิวลิสผมเข้าซ้ายแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะเพราะฉะนั้นไม่เล่นพี่เฮอ ไม่ใช่อยากให้เฮอร์คิวลิสอยากให้วอเจอร์เข้าซ้ายโอ้ยพูดไม่รู้เรื่องแล้ว พูดไม่รู้เรื่องแล้วออซซี่
ฉันคือ Iron Man
เล่นถูกไหมเล่นถูกเนาะ เล่นถูกครับทุกคน เออใหญ่มากๆ ใหญ่มากๆ ว่ามันจะเพียงพอไหมอ่ะ ไม่เพียงพอไหมครับคุณผู้ชม ไม่รู้ไปดูเขาไอรอนแมนสองเลนแต่ว่าเขายังไม่ได้ลงเซโบ เขาเบามาก เบามากๆ
ใจปริศนา การบัลลังก์
เบามากๆใช่ไหมล่ะ ใช่เวลา
ชัยชนะ
ใช่ชนะ จี จีครับ next to one G ครับเบอร์โร G ครับ โลกิชิลบวกพี่ Morph โลกิหน่วยชิลมีคนคิดถึงโลกิแบบดั้งเดิมว่ะ มาเรีย โอเค curve สวยหนึ่งสองสามสี่ อะไรก็ได้ที่ไม่ใช่ deck ทำลายอ่ะ เหมือนจะใช่ เหมือนจะใช่ deck ทำลาย เท่าที่ดูดู โอเคเดี๋ยววีแคนติด สวัสดีคุณยศกรครับกินข้าวหรือยังกินแล้วครับ
ธานอสบวกโลกิเราจะได้การ์ดฝั่งตรงข้ามซ้ำๆไหมกับ
ธานอสบวกโลกิเลยได้กราฟฝั่งตรงข้ามซ้ำๆไหม ไม่เข้าใจคำถามครับหมายถึงยังไงนะ เวลาเราเล่นโลกิเราก็ได้การ์ดเอ่อสิบสองใบจาก deck เริ่มต้นฝั่งตรงข้ามมาครับ แค่นั้น โลกิก็จะแทนที่ deck ของเราไม่ว่า deck ของเราจะมีกี่ใบก็ตามก็จะกลายเป็นสิบสองใบเริ่มต้นของฝั่งตรงข้ามไม่ว่าเราจะเล่นอดิเชียมเล่นธานอส deck เราก็จะลดเหลือสิบสองใบ หรือหมายถึงฝั่งตรงข้ามเล่นธานอสแล้วเราโลกิใส่ก็ไม่มีผลครับ
มีในวงล้อแล้วเพิ่มขนาดดวงล้อได้ไหมครับ
ได้ครับเดี๋ยวเพิ่มให้นะหมายถึงถ้าฝั่งตรงข้ามเล่นธานอสแล้วเราเล่นโลกิเหรอโลกิก็เพิ่มแค่สิบสองใบครับสิบสองใบเริ่มต้น stone นี่ธานอสเสกมาไม่ใช่การ์ดเริ่มต้น ธานอสเสกมาทีหลัง ว่ามาใช่
การบัลลังก์
อ่าคุณเจษของผม พี่ทำไงตอนสร้าง deck แล้วใส่โปรไฟล์ให้เลยก็กด favorite รูปโปรไฟล์ไงครับ
ของฉัน
มากด favorite
พูดมาพอแล้วเพื่อน
กดติดดาวได้ โอเค นิฟิวรี่ นิฟิวรี่คุณต้องสร้างปาฏิหาริย์แล้วล่ะ หรือว่าพี่ Morph โอ้โหแล้วพี่ Morph แม่งโคตรไร้ประโยชน์ พี่ Morph ประโยชน์คืออะไรเนี่ยพี่พี่ชายเอา buff ไปเพื่ออะไรฮัลโหล เล่น Morph ลงกลางเผื่อเขามีอานิมนะครับเราเสกวิแคนสองตัว เอานอสระเอา
ผมยังคงเชื่อมั่นในฮีโร่
เอานาวมาอีกตัว ไม่มีนาวแล้ว โอเคอุดกลางไปเลย ไม่อุด นอสระเอาเนา สู่ได้ปะวะ งี้เหรอไปดู โอเค โอเคเฮียพี่ Morph แบก
ชัยชนะ
ไม่ได้เจอกันนานแต่พี่ชายยังแบกผมอยู่โอเค ถึงจะแย่ง buff จากคาโคอาไปก็ไม่เป็นไร มีแต่ content creator เท่านั้นแหละนะที่ไปดูอะ ขาดวิแคน deck เบาไหมก็ก็เล่นยากขึ้นครับ มันไม่ใช่ deck เก่งอยู่แล้วอ่ะอันนี้ deck แบบ deck tier สามเลยอ่ะไม่ใช่ deck เก่งอยู่แล้ว ถ้าอยากเล่นผมแนะนำว่ามีวิแคนน่าจะดีกว่า มีวิแคนน่าจะสู้คนอื่นเขาได้ง่ายกว่า
Snap!
ฮ่าฮ่า ทุกคนเชื่อผมป่ะว่าตรงกลางเนี่ยบาร์นิรนาม เชื่อผมป่ะ
พูดมาพอแล้วเพื่อน
เรียบร้อย แล้วสิ่งที่เราต้องทำคืออะไรทุกคน สิ่งที่เราต้องทำก็คือคืออยู่เฉยๆ แค่นั้น ผมเพิ่งเล่นการเปิดก่อนเปิดหลังคือยังไงกำลังงงๆคนที่นำอยู่เปิดก่อนนะครับเกมมีสามพื้นที่อ่ะใครที่ชนะสองในสามพื้นที่อยู่ก็จะได้เปิดก่อนดูที่ชื่อครับชื่อเรืองแสงได้เปิดก่อน
การบัลลังก์
นั่งกินขนม นั่งกินขนมแล้วรอลงนาว มูลีนโดกลางจบจบ
พูดมาพอแล้วเพื่อน
ฮ่าฮ่า ไม่มีอะไรผิดพลาดเว้ยเกมนี้ไม่มีอะไรผิดพลาดแน่นอนนิโกะมิโนรุก็ไปแล้ว นิโกะมิโนรุของเขาก็โดนทำลายไปแล้วไม่มีเซอร์ไพรส์เปลี่ยนพื้นที่แน่นอนและในเกมที่เรามั่นใจอย่างนี้เราก็ไปดูได้ดูได้ครับ Season Pass ต่อจากนี้คืออะไร เอ่อซอเทอร์ครับซอเทอร์มันมันอ่านว่าซอเทอร์ใช่ไหม ซาเทอร์เซอร์เทอร์เออ เหมือนจะเป็นเซอร์เทอร์ เข้ากลางสักตัวหนึ่งคือจบเลยเข้ากลาง เข้ากลางหน่อยเฮ้ย
พูดมาพอแล้วเพื่อน
กลางเฮ้ย ทุกคนครับผมแพ้ได้นะเนี่ยเอาจริงๆนะ ผมแพ้ได้นะทำไปเล่นนะใช่ไหมเพราะว่าถ้าเขาเล่นเนาตรงเนี้ยผมแพ้แต้มรวมแม่งไม่มีใครเข้ากลางเลยแต่เขามีหรือเปล่าเนาอะ มือเขาเหลือใบเดียวนะครับทุกคน มือเขามีใบเดียวมีหรือเปล่า มีหรือเปล่าถ้าวัดตามความเป็นไปได้เนี่ยโอกาสจั่วได้นาวมันคือหนึ่งในสี่ใช่ไหมเด็กก็มีสี่ใบหนึ่งในสี่มันเป็นโอกาสที่เราไปดูได้ไปดูได้ครับ ใครมันจะไปจั่วเจอ เกมหมา เกมหมาแชท เกมหมาอันนี้ไม่ผิดที่ผมละ ไม่ไม่ผิดที่กูละ เกมหมาเกมหมา Deck ถัดไป Surfer Onslaught Surfer Onslaught คือหลังการ์ดต้องอัพแต่ variant เดิมถึงเพิ่มโอกาสขาวดำหรือใบเดิมแต่หลาย variant ได้ใบเดิมแต่หลาย variant ได้ครับนับรวมกันหมด เหมือนริเชมตอนแรกสนุกมากหลังๆเจอเดี๋ยวริเชมเริ่มเกลียด ผมเล่น deck ที่ตัวเองถนัดเวลาไต่ rank เก่งแค่ไหนไม่เข้ามือก็เล่นได้ไม่นานใช่ ต้องเป็น deck ที่เล่นแล้วสนุกก่อนถึงจะเล่นได้นาน เด็กผีแต่นอนทั้งใจผมครับ ปีนี้อ่านหนังสือเยอะจริงต้องต่อมหาลัยคิดถึงออส เป็นกำลังใจให้ครับคุณโฟชัยขอให้ติดมหาลัยเฮ้ยมหาลัย just blink just wave just wave โอ้เมกาโซนิกทีเนจวอร์เฮด เวสแฮมแมนยูเท่าไหร่ดี ก็ต้องแมนยูอยู่แล้ว ต้องแมนยูอยู่แล้วคุณผู้ชม ยอดทีม <laughs> โดนเป่า เป็นกำลังใจให้แมนยูเสมอ โอ้โหต้องไปว่ะ
ยอมแพ้
ไอเชมโลกิเล่นไงให้เก่งเหมือนไม่มีจั่วแล้วอ่อนลงเยอะ ที่บอกอะครับว่า ว่าอะไรนะ อย่างที่บอกว่า deck เล่นได้ในเกมมันมีเยอะอะ อยากเล่น deck อะไรก็ต้องตั้งเป้าไว้ก่อน แล้วก็หาของไปทำ deck นั้น อยากเล่น deck Agent Venom good card เงี้ยเออก็ไปเปิดหา
ไลฟ์สดจาก Daily Bugle
good card หาตีหน้าหา speed อยากเล่น deck Surfer ก็หาเซบาสเตียนชอ มีอะไรอีกอยากเล่น deck Bounce ก็ท็อกซินฮิตมังกี้อะไรเงี้ย เราต้องตั้งเป้าก่อน ต้องมุ่งก่อน ผมจะพิมพ์ command อะไรบ้างอ๋อผมจะพิมพ์ command รีวิวกล่องเออรีวิวกล่องอยากเล่นทุก deck อยากเล่นทุก deck ผมก็ไม่รู้จะแนะนำยังไงอะ <laughs> ผมก็ไม่รู้จะแนะนำยังไง อยากเล่นทุก deck ก็เปิดทุกกล่อง โดนล็อกแน่เลยว่ะ คนครับผมจะโดนกูล็อก มีปะเนี่ยมีโปรเอ็กปะเนี่ย ผมขาดอีกสองร้อยโทเค็นได้สัมผัสเซอร์ไพรส์จากพี่อริเชม
จานบัลลังก์
ควร sub แค่ไหนคือคำถามที่อยากเล่นทุก deck โอเค คือว่านะ เรื่องของเรื่องก็คือฉันไม่กล้า Onslaught เพราะว่าอะไรออดแล้วก็ Enchantress มีอยู่จริง Deck Move Human Torch อารัญญาหรือมาดามเว็บสำคัญกว่ากันอ่ามาดามเว็บครับ หมายถึงมาดามเว็บกับอารัญญาใช่ไหม มาดามเว็บครับ เป่าซ้าย โอ้ยระเบิดไม่ได้
การบัลลังก์
Bro are we good? I think we are good. We are good อยู่ใช่ไหมเพราะว่า we เปิดทีหลัง we เปิดทีหลัง we น่าจะ good กำลังคิดอยู่ว่าเศษตัวเดียวกลางเนี่ยสู้ได้ปะวะ หรือว่าอย่างนี้ อย่างนี้ เออ อย่างนี้ อย่างนี้ครับแชท อยากเล่นทุกเดนแนะนำให้เติม แล้วถ้าจะเติมก็ต้องเติมที่ The Hunt Shop หรือว่าอย่างนี้ดีวะ ปั๊บ หนึ่งสองสามสี่ห้า ปั๊บ อย่างนี้ เจ็ด อย่างนี้แหละ อย่างนี้แหละ อย่างนี้แหละพี่อีซอส โห โห แรง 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 แรงครับ แรงครับ แต่ว่าเสพผมแรงกว่า สุดยอดพี่อีซอส ไม่
ชัยชนะ
ยูมองกาซอ อยู่ตาสุดท้ายแล้ว อนานัมปัตชัยเยอปติเทเทนา เออเฮ้ย อันนี้ดีอยู่ คุณผู้ชม เพราะว่าทางซ้ายเนี่ย ผมจะไม่โดน Enchantress ใช่ครับ ซ้ายไม่โดน Enchantress เชื่อแต่ว่าโดนไอ้นั่นได้อยู่อะชื่ออะไรวะ ไอ้นั่นอะ ไอ้เนกาโซนิกอะ ชิบหายแล้ว แย่แล้ว อย่าไปดึงอะไรออดมาอีกนะเว้ย Gladiator โอเค ผมครับ ได้อยู่ I thank you พี่เซล่ามาแล้ว ถ้าพี่เซล่ามาแล้ว ผมก็ไม่มีเหตุผลให้เล่นบลิงก์แล้ว โอเค เซล่ามาแต่ว่าเกมนี้มีแค่ <laughs> เกมนี้มีแค่หก turn สรุป combo ไม่ติดอยู่ดี I think we are good.
การบัลลังก์
We We are good หืมแล้วเขารวมร่างกับฟาซิโตสอีกรอบหนึ่ง แล้วเขาทุบบาลิง โอเค ผมจะโดนเป่าหรือไม่ ไม่โดนหรอกนะ ไม่โดนหรอกนะ เชื่อ trust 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 we believe order ถูกปะวะ We believe หรือว่าเล่น หรือว่าเล่น Killmonger safe กว่าวะ Killmonger ดีกว่า ปูไดไปดู Killmonger safe กว่าเพราะเขาเล่นเควิช็อปไว้แล้วเขาได้ฟาตัวสองรอบเขาอาจจะเล่นแบบอะไรอะอะไรออดบวกหนึ่งจี้อะไรเงี้ยเผื่อเราได้ปาดปรืด เป็นซันเทรส ธนูและธนู โอเคปาดพืช
การบัลลังก์
We are good จี จี ครับ
ชัยชนะ
ชัยชนะมาบอกรักช้าหน่อยแต่รักเหมือนเดิมขอบคุณครับ ผมรอสุดยอดการ์ดอย่างเมมฟิสโต
วีคันไซโวเชิญชื่อเนาไฮลี่เดงจิงยูนิคุยดง
ไอ การ์ดเดือนธันวาไม่หลุดมาสักทีนะครับ
วีคันไซโวเชิญชื่อเนาไฮลี่เดงจิงยูนิคุยดง
ปกติเราต้องได้เห็นแล้วดิเอ๊ะทำไมเดือนธันวาเป็นความลับสุดยอดขนาดนั้นอ่าที่เราคาดหวังได้ต่อไปก็คือ patch เดือนหน้าใช่ไหม
วีคันไซโวเชิญชื่อเนาไฮลี่เดงจิงยูนิคุยดง วีคันไซโวเชิญชื่อเนาไฮลี่
สัปดาห์หน้าคือสัปดาห์สุดท้ายของ วีอาร์
เดงจิงยูนิคุยดง
Venom แล้วแล้วก็จะเข้าสู่ซีซั่นใหม่ซีซั่นใหม่ก็จะมาพร้อมกับ patch ใหม่ ซึ่ง patch ใหม่อันถัดไปเนี่ยเราน่าจะได้เห็นการ์ดเดือนธันวาแล้วนะครับถ้าเดือนธันวาน่าจะน่าจะต้องออกมาให้เราได้ยนโฉมเขาอมไว้เขาไม่ยอมปล่อยสักทีธันวา Marvel Rivals อ่ะ dev อาจจะวางแผนลางานเดือนธันวาเหมือนปีก่อน Marvel Rivals มาเดือนไหนเดือนธันวาครับเดือนเดือนธันวาคือมันมีชื่อการ์ดหลุดมาแล้วชื่อการ์ดคือเป็นการ์ด
วีคันไซโวเชิญชื่อเนาไฮลี่เดงจิงยูนิคุยดง วีคันไซโวเชิญชื่อเนาไฮลี่เดงจิงยูนิ
ตัวละครในเกม Marvel Rivals อ่ะตัวเด่นๆในเกม Marvel Rivals กาแล็กต้า
คุยดง วีคันไซโวเชิญชื่อเนาไฮลี่เดง
อะไรวะกาแล็กต้าแล้วก็มี Bruce Banner ร่างคนแล้วก็มี Rocket กับ
จิงยูนิคุยดง ทุกท่านน่าจะร้องได้แล้วช่วยกันนะ
Groot ที่ที่เป็นการ์ดชื่อเดียวกัน Rocket กับ Groot คือชื่อการ์ดหนึ่งใบรวมกันอ่ะเออ
พร้อมกัน วีคันไซโวเชิญชื่อเนาไฮลี่เดงจิงยูนิคุยดง
ชื่อการ์ดที่จะเข้าหลุดมาแล้วแต่ว่ายังไม่มี art ยังไม่มีความสามารถหลุดออกมาเลยเหมือนว่าเขาแบบเขาตั้งใจอมสุดๆนะครับยังไม่ปล่อยออกมา
วีคันไซโวเชิญชื่อเนาไฮลี่เดงจิงยูนิคุยดง วีคันไซโวเชิญชื่อเนาไฮลี่